เรื่องเล่าครั้งพุทธกาลตำนานหมอเทวดา หมอชีวกโกมารภัจเป็นคนชาวเมืองราชคฤห์ เกิดในสมัยพุทธกาลคือสมัยเดียวกับพระพุทธเจ้า ชื่อของหมอชีวกโกมารภัจปรากฏในทะเบียนนักศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยตักกศิลาผู้หนึ่ง ก่อนหน้าองคุลีมานประมาณยี่สิบปีเศษ เรียกว่าเป็นนักศึกษารุ่นพี่ผู้ที่เคยอ่านพุทธประวัติมาแล้วย่อมจะชินหูกับชื่อนี้อยู่บ้าง เพราะเหตุที่หมอชีวกได้เป็นแพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้า และบรรดาสงฆ์ทุกรูปในพระนครราชคฤห์ด้วย ประวัติของหมอชีวกโกมารภัจตามพุทธตำนานเล่าว่า ไม่ปรากฏบิดาเพราะมารดาเป็นหญิงแพทยาชื่อสารวดี รูปโฉมงดงามมีเสน่ห์รับจ้างสมสู่กับชายเป็นอันมากแต่ครั้งหนึ่งเมื่อพบกับชายที่ต้องใจเกิดสมสู่หลับนอนแล้วขาดเลือดนางจึงตั้งครรภ์แม้นางจะเป็นหญิงแพทยาเมื่อรู้ตัวว่าจะมีบุตรอันเป็นทางตัดรายได้ของนางให้ตกไปนางก็มิอาจคิดจะทำลายลูกในท้องได้ นางสารวดีเมื่อใกล้ครรภ์แก่ก็แอบหลบไปซุกซ่อนตัวอยู่พักหนึ่งไม่ยอมรับแขก จนกระทั่งคลอดบุตรออกมาเป็นชาย คืนนั้นนางจึงมอบให้หญิงรับใช้ในสำนักโสเพณีอุ้มลูกชายของนางห่อด้วยม้วนเสื่อออกไปทิ้งที่กองขยะนอกเมือง และแต่นั้นนางสารวดีก็ไม่ได้เคยสนใจนึกถึงลูกของนางเลย ครั้นรุ่งเช้าโอรสของพระเจ้าพิมพิสารชื่ออภัยกุมารออกประพาสตลาดเมืองเป็นขบวนใหญ่ จนเลยออกไปนอกเมือง เมื่อขบวนผ่านกองขยะที่หญิงรับใช้สำนักโสเภณีนำลูกชายนางสารวดีมาทิ้งไว้ อภัยกุมารมองเห็นแร้งการุมล้อมอยู่ตรงกองขยะก็ให้แปลกใจ รับสั่งถามพวกตามเสด็จว่าแร้งกามันรุมกินอะไรกันหรือมหาดเล็กคนหนึ่งรับอาสาออกไปดูเหตุการณ์ แล้วกลับมาทูลว่าเหล่าฝูงการุมล้อมจะจิกเด็กเล็กคนหนึ่งไม่ทราบว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครถูกนำมาทิ้งไว้ ครั้นอภัยกุมารรับสั่งถามว่าเป็นทารกชายหรือหญิงมหาดเล็กก็ทูลตอบว่าเป็นทารกชายอ้วนท้วนแข็งแรงดูน่ารักอภัยกุมารก็ตรัสสั่งให้มหาดเล็กนั้นไปนำทารกมาถวาย แล้วพาเข้าวังทรงรับสั่งให้พี่เลี้ยงช่วยดูแลรักษาทารกนั้นก็รอดชีวิตสืบต่อมา พออายุได้สิบขวบกว่าๆมีหน่วยก้านจะเป็นคนดีใช้แววฉลาดต่อไปภายหน้าก็ได้รับแต่งตั้งจากราชโอรสให้เป็นที่มหาดเล็กข้างที่ คอยปูพระยี่ผู้ล้างพระบาทราชโอรสจะเสด็จไปไหนก็ได้เฝ้าใกล้ชิด และได้รับพระราชทานชื่อให้ว่าชีวกกุมารภัจแปลว่าผู้รอดชีวิตมาได้เพราะพระราชาทรงเลี้ยง พออายุรุ่นหนุ่ม มีความคิดความอ่านดีขึ้นชีวกกุมารก็หมั่นทูลถามพระราชโอรสว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ของเขา ราชโอรสก็ทรงอัดอั้นตันพระทัยจะตรัสความจริงก็กลัวว่ากุมารจะน้อยเนื้อต่ำใจจึงทรงบ่ายเบี่ยง และให้ไปถามพวกมหาดเล็กดู พวกมหาดเล็กด้วยกันก็หมดปัญญาตอบ แถมยังมีคนล้อเลียนเขาอีกด้วยว่ากุมารเป็นเด็กกลางถนนไม่มีพ่อแม่ชีวกน้อยใจและเพิ่มความสงสัยในชาติกำเนิดของตนมากขึ้น ครั้งหนึ่งชีวกกุมารทูลถามพระราชโอรสเพื่อให้ได้ความจริงถึงเรื่องนี้แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบอยู่เช่นเดิมครั้งนั้นชีวกก็ตั้งปณิธานตนเองว่า จะพยายามสืบเสาะค้นคว้าหาผู้ให้กำเนิดที่แท้จริงเพื่อกำจัดข้อสงสัยให้จงได้ แต่ถ้ายังเป็นอยู่เช่นนี้แล้วตนก็จะยิ่งได้รับการหยามเหยียดอยู่เรื่อยไปมีทางเดียวที่จะทำได้ ถ้าหากว่าตนเป็นลูกไม่มีพ่อแม่จริงๆแล้วก็ต้องร่ำเรียนวิชาอย่างใดอย่างหนึ่งให้ชำนาญ เพื่อจะใช้วิชานั้นตอบโต้กับพวกนี้ได้ ด้วยเหตุนี้ชีวกกุมารจึงดันด้นออกไปสืบหาอาจารย์ผู้วิเศษต่างๆเพื่อที่จะสมัครเข้าเป็นลูกศิษย์ หวังจะได้ศึกษาในวิชาการอย่างหนึ่งอย่างใดที่เห็นว่าสามารถจะช่วยให้ตนเองมีจุดเด่นขึ้นดีกว่าคนทั้งปวง ในสมัยนั้นที่เมืองตักกศิลานับว่าเป็นแหล่งที่อุดมด้วยคณาจารย์อยู่มากหลายความนี้จึงรู้ถึงหูของชีวกกุมาร จึงในคืนหนึ่งชีวกกุมารก็ลอบหนีออกจากเมืองราชคฤห์ มุ่งตรงไปสู่จุดหมายปลายทางคือเมืองตักกศิลาโดยมิได้บอกกล่าวเล่าสิบ ชีวกกุมารไปถึงตักกศิลาแล้วก็เที่ยวเสาะแสวงหาอาจารย์ต่างๆจนในที่สุดก็ได้เลือกอาจารย์ทิศาปาโมกข์คนหนึ่ง จึงยอมตนเข้าไปเป็นศิษย์ขอเรียนวิชาแพทย์ จะเรียกว่าแพทย์แผนโบราณหรือแผนปัจจุบันทีเดียวก็ไม่ถูกนัก เพราะอาจารย์ที่สอนวิชาให้แก่ชีวกกุมารนั้นได้ชื่อว่าชำนาญทั้งเรื่องสมุนไพรและการผ่าตัดไม่น้อยกว่าแพทย์ศัลยกรรมสมัยนี้ ชีวกกุมารเข้าไปเป็นศิษย์ประเภทนักเรียนอนาถาคือยอมเอาแรงงานเข้าแลกเปลี่ยนยอมรับใช้อาจารย์ทุกวิถีทาง อาศัยด้วยชีวกกุมารเป็นเด็กอ่อนน้อมยอมเชื่อฟังโอวาทอาจารย์จึงรักใคร่เอ็นดูประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ชีวกกุมารจนหมดไส้หมดพุงทีเดียวก็ว่าได้ ชีวกกุมารร่ำเรียนอยู่เป็นเวลาแปดปีเศษก็เกิดความชำนาญขึ้นตามกาลเวลา อ่านสรรพคุณของสมุนไพรใบหญ้าได้เกือบหมดทุกชนิดในภาคพื้นชมพูทวีป ขนาดที่ตอนจะรู้ตัวว่าสำเร็จก็คือตอนที่อาจารย์ทดลองให้ชีวกกุมาร ออกเดินทางไปทั้งทางทิศเหนือใต้ตะวันออกและตะวันตกไปประมาณสี่ร้อยเมตร แล้วลองตรวจดูสรรพคุณของใบไม้ใบหญ้าที่มีอยู่ในบริเวณนั้นว่าอย่างไหนให้โทษอย่างไหนให้คุณ ชีวกกุมารออกเดินทางไปตามที่อาจารย์สั่งขึ้นเขาลำเนาไพรป่าฝ่าดงพร้อมกับสำรวจใบไม้ใบหญ้าและพืชพันธุ์ต่างๆไปตลอดทาง ทำนองเดียวกับช่างสำรวจธรณีวิทยาในปัจจุบันนี้เพราะชีวกกุมารต้องสำรวจทั้งหินและดินไปด้วย เมื่อกลับมาแล้วก็ทำรายงานการสำรวจให้อาจารย์ตรวจดูโดยสรุปผลว่าขึ้นชื่อว่าใบไม้ใบหญ้าและสมุนไพรทั้งหลายในชมพูทวีปนี้ ที่ทำยาไม่ได้นั้นไม่มีล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทุกชนิดในสรรพคุณของมันต่างๆกันมากบ้างน้อยบ้างเท่านั้น เป็นอันว่าชีวกกุมารสามารถสอบผ่านขั้นสุดท้ายนี้ไปได้สำเร็จอย่างงดงาม คราวนี้อาจารย์ก็อนุญาตให้ชีวกออกจากมหาวิทยาลัย เพื่อนำเอาวิชาไปใช้ได้ตามความต้องการแล้วชีวกก็ร่ำลาอาจารย์ออกเดินทางจากเมืองตกศิลา บ่ายหน้ากลับมายังเมืองราชคฤห์ถิ่นกำเนิดเดิม ลุถึงเมืองสาเกตอันเป็นเมืองตั้งอยู่ไม่ถึงกึ่งทางระหว่างตักกศิลากับราชคฤห์ ก็แวะเข้าไปในตลาดของตัวเมืองหวังจะหาเสบียงเพิ่มเติมแต่เคราะห์ร้ายโดยเหตุที่ขาดเงินจะซื้อหาจะออกภิกขาจารก็ผิดวิสัยประเพณีของนักศึกษามหาวิทยาลัยตักกศิลา ครั้นจะออกเดินทางต่อไปให้ถึงเมืองราชคฤห์เสบียงที่มีอยู่ก็ใกล้จะหมดเต็มที ขืนเดินทางต่อไปได้ก็อีกไม่เท่าไรเสบียงอาหารที่เหลือก็คงหมดไม่พอจะต่อไปถึงเมืองราชคฤห์ จะต้องหาเสบียงอาหารเอาที่เมืองสาเกตนี้ ฉุกใจคิดได้ว่าตัวก็มีความรู้ทางหมอถ้าปะเหมาะเคราะห์ดีพบกับใครที่เจ็บป่วย ก็จะได้ใช้วิชาหมอนี้หากิน ชีวกคิดได้เช่นนั้นแล้วก็เดินเข้าไปในตัวตลาดของเมืองสาเกต ตัวตลาดของเมืองสาเกตในขณะนั้นมีสภาพไม่ผิดกับตลาดนัดเล็กๆแห่งหนึ่งอุดมไปด้วยร้านอาหารและเครื่องปัจจัยต่างๆมีคนเดินกันไปมาขวักไขว่ ชีวกกุมารไปหยุดพักข้างร้านอาหารแห่งหนึ่งก็พอดีกับที่ได้ยินเสียงชาวเมืองนั่งจับกลุ่มอยู่ในร้านอาหารนั้นโจษจันกันว่า เมียเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองสาเกตเป็นโรคปวดหัวมาหลายปีแล้วหาหมอรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ถ้าผู้ใดสามารถรักษาให้เมียเศรษฐีคนนี้หายได้ก็คงจะได้รางวัลค่ารักษาไม่น้อย เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นเมียเศรษฐีมีทรัพย์แต่จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังหาหมอที่เก่งๆรักษาให้หายไม่ได้ จนตัวคนไข้เองตลอดจนลูกเต้าและท่านเศรษฐีต่างทอดอาลัยในการเสาะค้นหาหมอวิเศษไปตามๆกัน ชีวกได้โอกาสเช่นนั้นก็เสนอตัวเองเข้าไปให้คนกลุ่มนั้นทราบว่า ตนเองสำเร็จวิชาหมอจากสำนักตักกศิลามาสดๆร้อนๆและโรคชนิดนี้เห็นว่ามีทางพอจะรักษาหายได้ ตัวเขาจะเป็นผู้ขอรับอาสาไปรักษาคนไข้รายนี้ดูบ้างและสัญญาว่า ถ้าไม่หายไม่เอาค่าจ้างทั้งจะยอมให้เอาตัวหมอเองลงเป็นทาสรับใช้จนตลอดชีวิตก็ได้ ขอให้คนพวกนี้ช่วยกันนำเขาไปหาเศรษฐีที่ว่านี้เถิด ชาวบ้านกลุ่มนั้นเห็นท่าทางของหมอชีวกเป็นคนมีภูมิฐานในเชิงความรู้ ทั้งเห็นว่าชีวกเป็นนักศึกษาปริญญาจากสำนักตักกศิลา ถึงแม้จะอายุยังแลดูเป็นหนุ่มไม่ค่อยจะทำให้เกิดศรัทธาเท่าไหร่นักก็อยากจะลองดู จึงช่วยกันนำทางชีวกไปที่บ้านเศรษฐีด้วยกัน เศรษฐีและคนในบ้านพอเห็นชีวกครั้งแรกและเมื่อทราบจากปากของชีวกที่ขันอาสามาขอรักษาคนไข้ก็ส่ายหน้าไปตามๆกัน ด้วยมีเกิดศรัทธาแม้แต่น้อยเพราะอาการโรคของเมียเศรษฐีนี้ผ่านมือหมอขนาดวัยกลางคนและหมอแก่ๆมาก็หลายรายแล้วไม่เห็นจะได้ผลสักราย ชีวกเป็นหมอหนุ่มๆที่ไหนจะดีไปกว่าหมอสูงอายุแต่เมื่อชีวกให้สัญญาเป็นมั่นเหมาะแข็งแรงตามที่ได้ลั่นวาจาไว้แต่แรกแล้วว่าถ้ารักษาไม่หายจะไม่ยอมรับค่าป่วยการ ทั้งจะยอมรับใช้เป็นทาสนี้อีกด้วยเศรษฐีคิดตัดรำคาญและใจก็อยากจะได้คนหนุ่มๆไว้เป็นทาสในบ้านดูบ้าง ก็ตกลงอนุญาตให้ชีวกรักษา ถึงตอนรักษานี้ตามตำนานเล่าว่าเมื่อชีวกตรวจอาการของเมียเศรษฐีเรียบร้อยแล้วก็สั่งให้คนใช้ท่านเศรษฐีไปซื้อเนยใสมาหนึ่งถ้วยมีตัวยาเบ็ดเตล็ดอีก สองถึงสาม อย่างเมื่อได้มาแล้วก็บอกให้เมียเศรษฐีคนไข้นอนบนเตียงหงายหน้า แล้วเอาเนยใสที่ผสมยาแล้วกรอกลงที่รูจมูก ด้วยวิธีนัดเข้ารูจมูกเมื่อนัดเข้าไปแล้วเนยใสก็ไหลเยิ้มออกทางปากส่วนหนึ่งขึ้นสู่ประสาทเบื้องบนส่วนหนึ่ง แต่ตอนที่เนยใสไหลออกจากปากนี้ ความที่เมียเศรษฐีหรือทั้งตัวเศรษฐีเองเป็นคนตระหนี่ทีเหนียว จะบ้วนทิ้งในกระโถนก็เสียดายจะกลืนก็ไม่ลงจึงอุตส่าห์เอาสำลีซับน้ำมันเนยนั้นเก็บไว้อีก ด้วยคิดว่าเนยใสนี้ยังจะใช้ประโยชน์ในทางอื่นได้อีกบ้าง เช่นเอาไว้ทาถูตามตัวแก้เมื่อยขบหรือปวดล้าความตระหนี่ดังกล่าวนี้ทำให้หมอชีวกก็กระอักกระอ่วนอยู่ไม่น้อยคิดเอาว่าถ้าตนรักษาเมียเศรษฐีนี้หายแล้วจะได้รับรางวัลค่ารักษาสกิกหปนะกันหนอ อย่างไรก็ตามหมอชีวกก็จำเป็นต้องแข็งใจรักษาเมียเศรษฐีอยู่อีกเป็นเวลาไม่กี่วันโรคปวดหัวของเมียเศรษฐีก็หายเป็นปลิดทิ้ง และหมอชีวกก็ได้รับรางวัลถึงขนาดดีใจไปเหมือนกัน คือได้รางวัลจากท่านเศรษฐีจากเจ้าของไข้จากลูกเขยลูกสะใภ้ และลูกชายที่ต่างคนต่างดีใจช่วยกันมอบรางวัลหมอชีวกเสียยกใหญ่ พอรวบรวมเงินทองได้มากมายก่ายกองเกินความต้องการเสียอีกดังนี้แล้ว หมอชีวกก็เดินทางจากสาเกตมุ่งไปสู่ราชคฤห์ตามความคิดเดิมของตน เมื่อถึงนครราชคฤห์บ้านเกิดเมืองนอนเดิมแล้วหมอชีวกก็เข้าไปเฝ้าเจ้าฟ้าอภัยกุมารผู้ทรงชุบเลี้ยงตนมาตั้งแต่เล็ก ครั้นแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่ตนได้หนีออกไปศึกษาเล่าเรียนมาตลอดจนการรักษาเมียเศรษฐีที่เมืองสาเกต ได้เงินได้ทองมามากมายถวายเจ้าฟ้าอภัยกุมารทรงทราบโดยตลอด เมื่อทูลเล่าจบลงก็ขอถวายเงินทั้งหมดที่ได้เพื่อเป็นเครื่องบูชาพระคุณของเจ้าฟ้าที่ได้ทรงชุบเลี้ยงตนมา แต่แรกเจ้าฟ้าอภัยกุมารก็ไม่แน่พระทัยว่า ชีวกจะมีความสามารถในการเล่าเรียนมาได้ถึงขนาดนั้นครั้นเห็นเงินทองที่หมอชีวกนำออกมาถวายก็แน่พระทัยว่า น่าจะเป็นผู้สามารถจริงแต่พระองค์ไม่ทรงยอมรับให้หมอชีวกเอาไปใช้เป็นการส่วนตัวและนับแต่นั้นหมอชีวกก็ได้อยู่เป็นข้าช่วงใช้ของเจ้าฟ้าอภัยกุมารสืบมา จนกระทั่งเป็นที่โปรดปราน เมื่อหมอชีวกได้แสดงภูมิปัญญาในการรักษาโรคและไข้ต่างๆให้แก่พระองค์ท่าน ตลอดจนพวกเหล่าขุนนางทั้งหลายภายในราชสำนัก อยู่มาวันหนึ่งบุตรชายคฤหบดีผู้มั่งคั่งของเมืองราชคฤห์คนหนึ่งเกิดป่วยเป็นโรคปวดท้องรักษาอยู่นานก็ไม่หาย ครั้นเศรษฐีผู้พ่อได้ยินกิตติศัพท์เรื่องหมอชีวกแห่งสำนักตักกศิลา ซึ่งเป็นหมอหลวงประจำราชสำนักเจ้าฟ้าอภัยกุมารเข้าก็ไปทูลขออนุญาตต่อเจ้าฟ้าอภัยกุมารขอให้หมอชีวกไปช่วยรักษาลูกชายของตน ทางราชสำนักก็อนุญาตให้ทั้งนี้ก็เพื่อจะทดสอบดูฝีมือหมอชีวกอีกคำรบหนึ่งด้วย หมอชีวกเมื่อไปถึงบ้านเศรษฐีนั้นแล้วก็ลงมือตรวจอาการและวินิจฉัยโรคของผู้ป่วย ครั้นได้สมุฏฐานของโรคแล้วก็ลงมือรักษาตามหลักสูตรที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์แห่งสำนักตักกศิลา ความตอนนี้ผู้ใดจะเชื่อหรือไม่ก็ตามทีว่าวิชาผ่าตัดหรือศัลยกรรมของแพทย์นั้นได้มีมาแต่สมัยโบราณหลายร้อยปีมาแล้วก็ว่าได้ แม้ในพงศาวดารจีนเรื่องสามก๊กหมอหัวโตหมอประจำตัวของโจโฉ ก็มีวิชาความรู้ทางแพทย์ผ่าตัดเหมือนกัน และหมอหัวโตนี่แหละที่ได้ชื่อว่า เป็นผู้ผ่าตัดล้างสมองของคนตลอดจนกระทั่งผ่าตอนเครื่องเพศของเป็ดไก่และสัตว์ต่างๆมาก่อนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของจีน ที่เรียกกันว่าการตอนเป็ดตอนไก่นั่นเอง หมอชีวกในสมัยพุทธกาลก็เช่นเดียวกันที่ได้ใช้วิชาศัลยกรรมหรือการรักษาโดยวิธีการผ่าตัด เพราะเมื่อหมอชีวกได้วินิจฉัยแล้วว่า โรคปวดท้องของลูกชายเศรษฐีนั้นก็เนื่องมาจากอวัยวะภายในคือลำไส้หรือกระเพาะที่เป็นพิษนั่นเอง โดยเหตุนี้หมอชีวกจึงใช้วิธีผ่าตัดล้วงเอาลำไส้ของลูกชายเศรษฐีผู้ป่วยออกมาทำความสะอาด ลำไส้เส้นไหนสกปรกหรือเน่าเสียก็ตัดทิ้งไปแล้วเย็บต่อกันใหม่ดังเดิมดังนี้เพียงไม่กี่วันลูกชายเศรษฐีก็หายวันหายคืนหมดความทรมานในเรื่องปวดท้องอีกต่อไป หมอชีวกได้รับรางวัลในการรักษาจากเศรษฐีผู้นั้นมากทั้งชื่อเสียงเกียรติคุณก็เริ่มโด่งดังขึ้นภายนอกไม่มีใครคิดว่าทารกซึ่งเป็นบุตรของนางกลางเมืองที่ถูกทอดทิ้งในสมัยโน้นจะมามีชื่อเสียงโด่งดังขึ้น หมอชีวกตอนนี้กลายเป็นหมอเทวดาขึ้นแล้วแต่ก็เพียงภายในราชสำนักของเจ้าฟ้าอภัยราชกุมารเท่านั้น จนกระทั่งข่าวการรักษาของหมอชีวกโกมารภัจดังไปถึงเมืองหลวงของกรุงราชคฤห์ซึ่งเวลานั้นพระเจ้าพิมพิสารเป็นเจ้าครองเมืองอยู่ และประจบกับพระเจ้าพิมพิสารทรงประชวรเป็นโรคริดสีดวงทวารหนักมาช้านานแล้ว เวลามีอาการตกเป็นพระโลหิตก็บังเกิดความเจ็บปวดทรมานอย่างยิ่ง เมื่อทรงทราบว่าในราชสำนักของเจ้าฟ้าอภัยกุมารราชบุตร มีหมอหลวงผู้วิเศษสามารถรักษาโรคต่างๆได้ ก็รับสั่งให้ราชบุตรส่งหมอชีวกไปให้ตรวจอาการของพระองค์ หมอชีวกโกมารภัจรักษาพระเจ้าพิมพิสารเพียงไม่กี่มื้อพระอาการก็ทุเลาลง ที่เป็นพระโลหิตก็หยุดหายไปพร้อมกับไม่เกิดความเจ็บปวดดังที่เคยเป็นเหตุนี้พระเจ้าพิมพิสารจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งหมอชีวกไว้ในตำแหน่งแพทย์ประจำพระองค์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และเหตุการณ์ตอนนี้เป็นโอกาสที่หมอชีวกโกมารภัจจะได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า เพราะสมัยนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เวฬุวนารามซึ่งพระเจ้าพิมพิสารสร้างถวาย อยู่ใกล้กับกรุงราชคฤห์พระพุทธเจ้าได้ทรงดำเนินออกโปรดประทานพระธรรมเทศนาแก่พุทธศาสนิกชนในเมืองราชคฤห์เป็นประจำหมอชีวกเคยได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าบ่อยครั้งเข้าก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส คิดจะหาของมีค่าสักสิ่งหนึ่งอันเป็นของคู่ควรกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อทูลถวายเป็นเครื่องเจริญศรัทธาปสาทะแห่งตนแต่ยังไม่มีโอกาสและกาลเวลาก็ประจวบเหมาะกับที่คราวหนึ่งพระเจ้าจันทปัชโชตกษัตริย์ผู้ครองเมืองอุเชนี เกิดมีพระโรคร้ายของพระองค์ขึ้นอย่างหนึ่งคือโรคลำไส้หรืออาหารเป็นพิษสำแดงภายใน ทำให้เกิดอาการปวดอยู่ในพระอุทรตลอดเวลาเมื่อทรงเสวยอาหารสิ่งไรเข้าไปก็ทรงมีอาการคลื่นเหียนเวียนพระกายอยู่เป็นนิจ แพทย์หลวงในกรุงอุเชนีจะวางพระโอสถขนานใดก็ไม่สามารถจะแก้ไขพระอาการให้ดีขึ้นได้ พระเจ้าจันทปัชโชตเป็นกษัตริย์ที่ขึ้นชื่อลือชาว่ามีน้ำพระทัยเหี้ยมโหดดุร้าย และมีพระอารมณ์หงุดหงิดก็เนื่องด้วยโรคร้ายดังกล่าว ความดุร้ายของพระองค์เป็นที่ครั่นครามของชาวเมืองยิ่งนักจนถึงได้ขนานนามว่าจันทปัชโชตซึ่งแปลว่าท้าวปัชโชตผู้โหดร้ายแม้แต่แพทย์หลวงที่มาให้การรักษาพระองค์ถ้าหากรักษาไม่ได้ไม่ถูกใจพระองค์ก็ถูกลงอาญาเฆี่ยนตีไปจนตายก็มี จนไม่มีแพทย์คนไหนในราชสำนักจะยื่นมือเข้าไปขอรักษาพระองค์ และโรคร้ายของพระองค์มีข้อแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าได้กลิ่นน้ำมันเนยเข้าอาการประชวรจะกำเริบขึ้นทันที เหตุฉะนั้นจึงไม่มีใครกล้าเอาน้ำมันเนยเข้าไปหุงหาทำอาหารภายในพระราชวัง ด้วยเกรงว่ากลิ่นจะไปกระทบกับพระนาสิกของพระองค์เข้า อาจถูกลงโทษหรือดีไม่ดีก็ถูกประหารชีวิตเพราะไปขัดขืนพระทัยของพระองค์เข้า ครั้นกิตติศัพท์ความสามารถในการรักษาโรคต่างๆของหมอชีวกรู้ไปถึงพระเจ้าจันทปัชโชตเข้า พระองค์จึงให้มหาดเล็กคนสนิทถือสารไปขอยืมตัวหมอชีวกจากพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบอยู่ดีว่าพระเจ้าจันทปัชโชตพระสหายต่างเมืองเป็นผู้มีนิสัยใจคออย่างไร จึงทรงกระอักกระอ่วนพระทัยเกรงว่าถ้าหมอชีวกไปพลาดท่าเสียทีอย่างไร พระองค์ก็จะขาดแพทย์หลวงประจำราชสำนักไปเสีย แต่ครั้นจะไม่ส่งไปก็เกรงว่าพระเจ้าจันทปัชโชตจะกริ้ว จึงจำใจให้หมอชีวกเดินทางไปกับมหาดเล็กของพระเจ้าจันทปัชโชต และทรงกำชับให้หมอชีวกระวังตัวเองให้จงหนักด้วยพระเจ้าจันทปัชโชตนั้นมีพระนิสัยดุร้ายผิดธรรมดา หมอชีวกโกมารภัจได้ชื่อว่าเป็นศิษย์แห่งสำนักตักกศิลามหาวิทยาลัยแห่งสรรพวิชาการทั้งปวง จึงมิใช่ว่าจะมีแต่ความรู้ในทางแพทย์รักษาคนเจ็บอย่างเดียว หมอชีวกได้เรียนรู้ทั้งในด้านวิชาการต่างๆมามากมีมันสมองปราดเปรื่อง ย่อมรู้จักพิจารณาทางดำเนินการรักษาและการป้องกันตัวเองไว้ได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นเมื่อเข้าไปเฝ้าพระเจ้าจันทปัชโชตถึงเมืองอุเชนี ได้ตรวจพระอาการของพระองค์แล้วเห็นว่ามีทางพอที่จะถวายการรักษาแก่พระองค์ให้หายได้ไม่ยากนัก หากแต่ติดขัดอยู่ด้วยประการหนึ่งที่ว่า พระโอสถที่จะถวายให้พระเจ้าจันทปัชโชตนั้นต้องเข้ากระสายด้วยน้ำมันเนยและพระเจ้าจันทปัชโชตทรงเกลียดกลิ่นน้ำมันเนยอยู่ด้วย จึงจำเป็นต้องหาทางป้องกันมิให้พระเจ้าจันทปัชโชตทรงทราบหรือระแคะระคายว่าพระโอสถขนาดนี้เข้ากระสายน้ำมันเนย หมอชีวกจะดำเนินการอย่างไรก็ตามแต่แต่ก็ทำให้พระเจ้าจันทปัชโชตเสวยยาเข้าน้ำมันเนยตำรับนี้ของหมอจนได้ และเมื่อเสวยเข้าไปแล้วได้วันหนึ่งพอวันรุ่งขึ้นก่อนที่ยาจะสำแดงฤทธิ์ หมอชีวกก็หาอุบายทูลลาออกนอกเมืองเพื่อไปเสาะแสวงหาสมุนไพรเพิ่มเติม และหมอชีวกเองกลับควบขับช้างหนีออกจากเมืองอุเชนีจนถึงเมืองราชคฤห์ของตนเองได้เพราะหมอชีวกรู้ตัวเองว่า เมื่อยานี้ออกฤทธิ์ขึ้นเมื่อใดพระองค์ก็จะสัมผัสกับกลิ่นน้ำมันเนยเข้าทันที และเมื่อนั้นก็ไม่มีปัญหาว่าศีรษะของหมอชีวกจะไม่หลุดจากบ่า การก็เป็นดังที่หมอชีวกคาดคะเนเพราะพอวันรุ่งขึ้น เมื่อหมอชีวกหนีไปถึงเมืองราชคฤห์ได้แล้วทางนี้พระเจ้าจันทปัชโชตก็ทรงรู้สึกว่ายาเริ่มสำแดงฤทธิ์คือทรงเรอออกมามีกลิ่นน้ำมันเนย ทันทีที่พระองค์ได้กลิ่นน้ำมันเนยและน้ำมันเนยนั้นเข้าไปอยู่ในอุทรของพระองค์แล้ว พระองค์ก็ทรงมีอาการวิงเวียนพระเศียรและอาเจียนออกมาเป็นครั้งใหญ่การอาเจียนครั้งนี้เลยเท่ากับฉุดเอาของเก่าของโสโครกภายในท้องของพระองค์ออกมาจนหมดส่งกลิ่นเหม็นตลบภายในราชวังไปทั่ว พระองค์ทรงอาเจียนออกมาจนกระทั่งภายในอุทรของพระองค์ไม่มีอะไรเหลือหลออยู่เลย โดยเหตุนี้พระเจ้าจันทปัชโชตจึงทรงพิโรธยิ่งนักเมื่อรู้ว่าหมอชีวกหลอกให้พระองค์เสวยน้ำมันเนยเข้าไปจนอาเจียนหมดเรี่ยวแรง พระองค์จึงสั่งให้ทหารออกติดตามไปจับตัวหมอชีวกโดยด่วนแต่ก็เป็นการสายเสียแล้วเพราะหมอชีวกกลับเข้าถึงเมืองราชคฤห์เสียก่อน ทหารก็ได้นำความมากราบทูลให้พระองค์ทรงทราบว่าจับตัวหมอชีวกไม่ได้ แต่เมื่อทหารกลับเข้ามาถึงราชวังเมืองอุเชนีก็เป็นเวลาที่พระเจ้าจันทปัชโชตมีพระอาการดีขึ้นแล้วเนื่องจากสิ่งโสโครกที่หมักหมมอยู่ได้ระบายออกมาจากท้องพระองค์จนหมดสิ้นแล้ว จึงเท่ากับกลายเป็นการบรรเทาประชวรโรคดังกล่าว จนถึงกับลั่นพระโอษฐ์ออกมาว่า ยาของไอ้หมอนี่มันศักดิ์สิทธิ์จริง ครั้นกาลเวลาผ่านไปพระเจ้าจันทปัชโชตก็หายประชวรโรคลำไส้เป็นปกติ ทรงรำลึกถึงบุญคุณของหมอชีวกจึงได้ส่งผ้าเนื้อดีพิเศษมาประทานรางวัลให้แก่หมอชีวกถึงเมืองราชคฤห์ ผ้าสองผืนนี้เป็นผ้าพิเศษทอมีลักษณะเหมือนแผ่นทองคำบางๆคลี่ออกเป็นผืน ซึ่งคนธรรมดาสามัญไม่อาจจะมีได้นอกจากเป็นของใช้ของพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้น เมื่อหมอชีวกได้รับแล้วก็นึกได้ถึงสักการะที่ได้ตั้งใจไว้แต่แรกว่าจะทูลถวายพระพุทธเจ้า หมอชีวกจึงได้ถวายผ้าทั้งสองผืนนั้นแก่พระพุทธเจ้าและปวารณาตนเป็นสิทธาคตคนหนึ่งด้วย ความดีของหมอชีวกที่ได้ถวายการรักษาพระพุทธเจ้าเป็นลำดับมานับแต่ครั้งที่พระพุทธเจ้าถูกพระเจ้าอชาตศัตรูกับเทวทัตคบคิดกันปลงพระชนของพระองค์โดยการปล่อยก้อนหินใหญ่จากเขาสูงลงมาเพื่อทับพระพุทธเจ้า แต่บารมีของพระพุทธเจ้าจึงทรงได้รับแต่เพียงบาดเจ็บเล็กน้อยจากสะเก็ดหินที่พระบาทหมอชีวกโกมารภัจก็ได้ถวายการรักษาเป็นอันดี ความเป็นแพทย์ผู้สามารถของหมอชีวกโกมารภัจในสมัยพุทธกาลจนได้เป็นแพทย์ประจำพระพุทธเจ้านั้น พุทธศาสนิกชนส่วนมากย่อมจะเคยได้ยินนามนี้มาบ้างแล้วหมอชีวกจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครหรือบรรพบุรุษจะเป็นประการใดก็ตามแต่แต่ก็นับว่า แบบอย่างชีวิตของหมอชีวกเป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญได้เรื่องหนึ่งเมื่อรู้ตัวเองว่าตัวมีปมด้อยขาดตระกูลส่งเสริม ก็พยายามศึกษาจนกระทั่งสำเร็จได้เอาความรู้ของตนเองออกมาปฏิบัติจนกระทั่งได้รับชื่อเสียงและเกียรติยศ และนับเป็นปรมาจารย์ของแพทย์ชั้นหลังๆสืบมาจนทุกวันนี้ คนเรานั้นถ้าคิดจะต่อสู้หรือแข่งขันชีวิตกับผู้ใดก็ตามแต่ ไม่มีอะไรจะประเสริฐกว่าการต่อสู้ด้วยวิชาและความเป็นผู้มีคุณธรรมประจำใจ